สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่จะนำบทเรียนและก็อุทาหรณ์นะครับ มามอบให้กับเหล่าบรรดานักพนันหรือบุคคลที่ชอบเล่นการพนันนะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับ เป็นบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้รับบทเรียนจากการพนัน
ผมอะเล่นไพ่เป็นตั้งแต่หกขวบพี่หนุ่มผมถูกเดี๋ยวมาสี่มั่งมาห้ามั่งเด็กปสี่ปห้ามีเงินหลักพันในกระเป๋าครึ่งควบลูกยัง
อืม
ลบห้า
อืม
ได้เต็มไอ้ยาชีวิตแทงห้าพันได้ห้าพันนี่ทางของกูเลิกเล่นบอลชุดเล่นบอลเดี่ยว
สมมติ user ใหม่เข้าไปหนุ่มคงกระพันอ่ามาแล้วไอ้นี่แม่งไม่เคยเล่นนี่
ไป อ่า มึงต้องได้
เฮ้ย
เล่นยังไงก็ได้เขาปล่อยคุณเลยได้แม่งไปเลยทั้งอาทิตย์ไพ่เหี้ยๆออกมาจั่วยังเข้าเลยผมจำได้ผมก็ได้สี่ล้านอ่ะเออแล้วทำไมผมไม่เลิกก็กูเคยได้กูต้องได้มากกว่าเดิมอีกวันอื่นกูต้องได้ผมยังโดนสี่สิบสี่ล้านซึ่งเขามีพันล้านจะไปสู้อะไรเขา
เออ
ระยะยาวก็ตาย
สนับสนุนโดย นูโปรคอปผู้ผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพดี และผู้นำนวัตกรรมปุ๋ยอะมิโนทั้งทางดินและทางใบ หนุ่มคงกระพัน official นะครับ ก็ต้องขอต้อนรับนะครับ คุณโจ้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเรียกว่าคุณโจ้นะ
ได้ครับผมได้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คุณโจ้นะครับ ตัดสินใจนะครับ ที่จะมาเปิดเผยเรื่องราวของตนเอง แล้วก็ต้องการให้เรื่องราวของคุณโจ้เนี่ยเป็นบทเรียน
ได้ครับ
ไปถึงน้องๆ หรือใครก็แล้วแต่ที่ยังอยู่ในวังวนของการพนัน
ยินดีเลยครับเรื่องนี้ยินดีมากยินดีที่จะพูดเลย
<laughs> ครับ คุณโจ้เนี่ยเป็นข่าวนะครับท่านผู้ชมมีชื่อเสียงโด่งดังมาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกว่าเสียพนัน สี่สิบสี่ ล้าน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องราวนี้ทำไมตอนนั้นถึงได้ตัดสินใจออกมาบอกสังคมว่าเราหมดตัว สี่สิบสี่ ล้านฮะ
อย่างแรกเลยที่
อืม
ก็คิดนะครับว่าเราจะพูดดีไหมมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอ้โหออกมาพูดกูเสียสี่สิบสี่ล้านกูเท่มากเลย
ครับ อืม อืมอืม อืม
มันเป็นเรื่องที่น่าอายนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องน่าอายอยากดังดังเรื่องอื่นก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องมาโพสให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าเราเสียสี่สิบสี่
จริง จริงครับ
ใช่ไหมครับ
บางคนเนี่ยเสียมากกว่านี้นะ แต่เขาไม่กล้าพูดหรอกเขาอาย แต่แต่เนี่ยถือว่ากล้าหาญที่จะเปิดเผยเรื่องราวตัวเอง
ใช่ครับ
เพื่อให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น
อ่าใช่ครับ
อันนี้ผมถือว่าเป็นเป็นกุศลอย่างหนึ่งนะ
ก็ผมก็คิดอย่างนั้นไงก็ผมเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งว่า
อืม อืมอืม อืม
ที่ผมทำช่องออกมาหรือว่าผมจะไปออกรายการอะไรก็ตามนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมเผื่อผมขออนุญาตยกมือไหว้ตรงนี้เลยนะเผื่อยมพบาลเห็นใจ
อื
เห็นใจว่าโอ้โหมึงนี่เหี้ยมากอ่ะพ่อแม่มึงน้ำตานี่
มอืมอืม อืม อืม
หยดไปเป็นถังแล้วอ่ะ
ครับ
เผื่อแบบเอาวะทำให้ใครเลิกได้บ้างสักนิดหนึ่งก็ยังดีเป็นส่วนหนึ่งให้กับสังคมก็ยังดีว่า
อืม ครับ
เออยมพบาลเห็นเออมึงก็มีดีมั้งวะจากที่มึงจะลงไปแบบสุดกู่ของนรกก็ให้มันขึ้นมาบ้างอ่ะประมาณนี้ครับ
อืม ครับครับคุณโจ้ครับถ้าอย่างนั้นขอย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเลย
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยชีวิตครอบครัวเป็นยังไงเกิดมาในครอบครัวที่มีอันจะกินทำธุรกิจอะไรฮะ
ขอย้อนอย่างนี้ผมอ่ะเกิดมาในครอบครัวที่เรียกว่าดี
มีตังค์
ใช้คำว่าระดับหนึ่งดีกว่ายังไม่ต้องถึงขั้นว่ามีตังค์
<laughs> มีฐานะพอพอประมาณ
อ่ะก็ อ่ะพอประมาณในในในช่วงผมเป็นเด็ก
อืม ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ผมอ่ะเล่นไพ่เป็นตั้งแต่หกขวบ
โอ้โหหกขวบเลยเหรอ
หกขวบผมเล่นไพ่เป็นแล้ว
ไป แสดงว่ารอบๆบ้านหรือภายในบ้านเขาเล่นกัน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาคิดว่าคุณพ่อนะต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเอ้ยสอนมันเล่นไปเผื่อเวลามันเสีย
อืม อืม ครับครับ อืม
มันจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมันการพนันมันไม่ดีอะไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า เราก็คิดอย่างนี้พ่อก็คงคิดว่าอันนี้ดีละ
อืม อืม
ทำให้ลูกคิดว่าเออแม่งการพนันไม่ดีนะเล่นแล้วมีเสียเห็นไหมเนี่ยเสียแล้วร้องไห้น้ำตาไหล
ครับ ครับ
อ่ะตอนเด็กๆคุณพ่อผมบอกเลยนะคำนึงว่าโอ้โหแม่มึงเสียตังค์บาทหนึ่งมึงยังลั่งร้องไห้เลย
ครับครับ อืม
เออจะเป็นจะตายให้ได้แต่เป็นคนไม่ยอมคุณพ่อผมบอกเขาลืมคิดข้อนี้ไปข้อหนึ่งว่าผมเป็นคนที่ไม่ยอม
อืมอืม คือตั้งใจจะให้ลูกเล่นการพนันก็คือเล่นไพ่เนี่ยเพื่อให้กลัวการพนันแต่กลับลืมคิดว่าเฮ้ย
อ่า ใช่
เป็นคนใจสู้ดีว่ะโอ
ใช่ครับผมคนใจสู้สู้ทุกดอก้เสียไม่ยอมเล่นต่อเลย
<laughs> เล่นอะไรที่ตอนนั้นที่ฝึกเล่น
ผสมสิบก่อนครับ
สมสิบอ่า
อ่าเป็นกีฬาแบบบวกเลขไงผสมสิบ
อืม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 
ใช่ไหมครับพอหลังจากนั้นก็เริ่มเป็นป๊อกเด้ง
อืม
เล่นป๊อกเด้งเป็นตอนป สี่ ผมบอกเลย
<laughs> ยอดนิยม
มันเล่นง่ายนี่ครับ
เออเออ
ก็คิดกับการว่าเออเราบวกเลขให้เร็ว
อืมอืม อืม
อะไรแบบนี้จนทุกวันนี้บอกบอกเลยนะพี่หนุ่ม
ครับ
ผมบวกเลขเร็วมากอะ
<laughs>
ขับรถผ่านกทรถนี่จำได้เลยนะรู้เลยนะว่าเลขออกอะไร
จริงว่า
ขนาดนั้น
มีพรสวรรค์ด้านตัวเลข
กลายเป็นพรสวรรค์ด้านตัวเลขไป พอมาป สี่
ครับ
รู้จักตู้ม้าครับ
บรรยากาศของตู้ม้าเนี่ยในวัยที่ผมเป็นเด็กนะเยอะนะ
มันเยอะพี่หนุ่มผมบอกให้มันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองจริงๆก็เขตใครเขตมันสัมปทานใครสัมปทานมันเราไม่พูดเราไม่พูดเพราะมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
กรุงเทพเนี่ยเต็มไปหมด อืม ประมาณนั้นนะ อืม ประมาณนั้นนะ
อ่าใช่ครับ
แล้วตู้ม้าเนี่ยไปเล่นแถวไหน
ก็แถวบ้านเนี่ยแหละครับ
แถวแถวบ้านนะนะ
ขอขออนุญาตใช้คำว่าแถวบ้าน
เอาแถวบ้านแล้วกันอืม
มันจะมีม่านปิดนั่นแหละแต่เขาจะรู้กันว่า
อืม
อะไรแบบไหน
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่นะ
ป สี่ แปดขวบไหมครับ
แปดขวบ
แปดขวบเข้าตู้มาแล้วอ่าผมก็เล่นมาตู้สล็อตอีกมันวางคู่กันเลยข้างๆกันสมัยก่อนผมเล่นตั้งแต่เหรียญบาทใหญ่อ่ะ
<laughs> ครับ
อ่าแจ็คพอตสูงสุดของเหรียญบาทใหญ่คือห้าสิบบาท
อืม อืมอืม
อ่าตู้ม้าสูงสุดคือ หนึ่งพัน บาท
โทษนะคือตัวพี่หนุ่มเองเนี่ยเคยแต่ได้ยินเคยเห็นบ้าง มันเล่นยังไง
ก็ ข้างใน ตู้เนี่ยมันจะมีม้าทั้งหมดหกตัว
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแต่ตัวแทงเนี่ย
อืม
มันมีตั้งแต่ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม คือให้ให้จับเหมือนจับคู่แล้วตรงนั้นก็จะมีราคาจ่ายก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่พี่หนุ่มเลือกว่าพี่หนุ่มจะจะไปเลือกตัวไหนถ้าถูกตัวที่พี่หนุ่มเลือกเขาก็จ่ายตู้มันก็ไหลตุ๊บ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 ออกมาเป็นเหรียญสามเหรียญห้าเหรียญแปดเหรียญ
อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืมอื มอืมอืม
จนกระทั่งสูงสุดคือ แทงหนึ่งเหรียญได้พันเหรียญเด็กๆตอนป สี่ เนี่ย
ครับ
ถูกมาสามก็ดีใจแล้ว แทงหนึ่งเหรียญได้สามเหรียญ
โอ้โห
แทงห้าบาทได้สิบห้าบาทกำไรสิบบาทเด็กๆกับกำไรสิบบาทมันก็มีค่าเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะเราก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม อืม ตอนนั้นได้ไหม ตอนเด็ก
ก็มีได้มีเสียเหมือนกันอยู่แล้วแต่ก็คือแบบไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้หาเงินเอง
ๆอืม
เออ
ไม่ใช่เงินเรา
เออไม่ใช่เงินเราของเงินพ่อเงินแม่มา
เงิน เงินมาม่า
เออเงินออกมาบางทียังแอบขโมยไปหยิบเหรียญเขาเลยอ่ะ
<laughs> เออ
เออขโมยไปหยิบเหรียญเขามาหยอดอ่ะ
ไม่แต่ว่าที่บ้านดูค้าขายก็ก็พอมีสตางค์นะไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้เดือดร้อน
ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับเอาตรงๆเลยคือไม่ได้เดือดเดือดร้อนเลย
อืมอืมคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้
ไม่เคยรู้แต่มีอยู่วันหนึ่งอ่ะคุณแม่เริ่มสงสัย
อืม อืม อืม
เอาตรงๆเลย
เออเออ
ผมบอกผมจะออกไปซื้อการ์ตูน
ครับ
ผมก็เตรียมตังค์ไปห้าสิบบาทเมื่อก่อนห้าสิบบาทก็เล่นได้แล้ว
ครับ ครับ
ปุ๊บวันนั้นผมได้ด้วยดีปัญหา
อืมอืมอืม
ได้ออกมาประมาณสามร้อยนะสมัยนั้นตอนผมป สี่ ป ห้าได้สามร้อยก็เยอะแล้ว
เยอะมากอืมอืม
อ่าเพราะ ผมจำได้เลยขายหัวเราะเล่มหนึ่งแปดบาทเองผมซื้อ
อืม
ใช่ไหมอ่าผมก็ได้ปุ๊บออกมาพังงะเลยโอ้โห
ครับ
เหงื่อนี่แตกติ๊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 กแม่ยืนอยู่ข้างหน้าพอดีเลยไง
ทำไม แม่มาตาม
แม่มาตามแล้วก็
อืมอืม
มารู้ได้ไงผมอยู่ตรงนี้ผมก็ถามอย่างนี้
อืม
แม่บอกนี่กูก็ถามร้านกาแฟไง
อืม อืม
เรียบร้อย
ตอนหลังพอแม่จับได้แล้วการเล่นม้าเล่นสล็อต
ก็จบ เปลี่ยนที่
<laughs> แม่นึกว่าเลิก
เปล่าเปลี่ยนที่แม่ในเมื่อแหละแม่รู้ตรงนี้เราต้องไปที่อื่นเพื่อให้แม่ไม่รู้
เปลี่ยนที่ อืมอืมอืม ครับ
ผมก็เล่นมาต่อนะ เด็กป สี่ ป ห้ามีเงินหลักพันในกระเป๋า
เฮ้ยได้เป็นพันเลยเหรอ
อ้าวโถผมไม่ได้ถูกตาเดียว
โอ้โหเก่งเก่ง
พี่หนุ่มผมถูกเดี๋ยวมาสี่มั่งมาห้ามั่ง
อืมอืมแล้วตู้ม้าเนี่ยที่เราเคยได้มากที่สุดเนี่ยเคยได้เท่าไหร่
ผมจำได้เลยนะในชีวิตของการเล่นตู้ม้า
อืม อืม อืม
ผมเคยถูกม้าห้าร้อยนะแปดเหรียญ
อืม อืม
ม้าห้าร้อยแปดเหรียญเท่ากับเป็นเงินสี่หมื่นบาท
เฮ้ย คุณอายุเท่าไหร่ตอนนั้นป สี่
ไม่ อันนั้นเล่นจนถึงอายุสิบหกแล้ว
อ๋อก็คือที่ถูกม้ามากที่สุดเนี่ยสี่หมื่น
สี่หมื่น
โอ้โหอายุสิบหก
โอ้โหเหรียญมันไหลจนตู้มอเตอร์ไหม้อ่ะ
โอ้โห
ผมถามว่าอย่างนี้พี่หนุ่มอยากจะเล่นต่อป่ะ
เฮ้ยถ้าผมได้อย่างนี้ผมก็ น่าจะโอ้โหเต็มที่เหมือนกันนะ
เออเออได้เห็นไหม
เออ
เฮ้ยโอ้โหชีวิตเราก็ต้องเปลี่ยน
เออ เออ
เราเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วไม่เล่นแล้วแม่งม้าสาม
ทำไม
มันได้น้อย
อ้าว
เล่นแม่งแต่ใหญ่ๆเลย
ขึ้นเลเวลแล้ว
อ่าเล่นแม่งแต่ตัวใหญ่ๆไอ้ไอ้แบบแทงหนึ่งเหรียญจ่ายสามเหรียญไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วอันนั้นเก็บไว้ให้เด็กมันเล่น
อืม อืม อืมตู้ม้าสล็อตต่างๆเนี่ยเป็นการพนันสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ก็เล่น
ผมพูดตรงๆนะมันเข้าถึงทุกทุก
ทุกเพศทุกวัย
ทุกวัยคือแบบบางคนมองว่า เออเอาเงินสิบบาทเนี่ยมาแลก อะไรในลักษณะแบบนี้แต่พอเอาเข้าจริงๆนะ
อืม อืม
มันไม่ใช่นะพี่หนุ่มมัน
หมดเหรอ
หมดนะเพราะว่าพี่หนุ่มอย่าลืมว่าบางคนเออสิบบาทบางคนขายของกำไรวันนี้ได้สามร้อย คิดว่าเอออยากได้มากกว่านี้เอาสามร้อยเนี่ยไปแลก ปัจจุบันนี้คือเหรียญสิบได้มาทั้งหมดสามสิบเหรียญ
ครับ
เขาหยอดเต็มแม็กต่อต่อการแทงหนึ่งตัวเนี่ยมันได้ประมาณยี่สิบเหรียญ
อืม
ยี่สิบเหรียญถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณไปเล่นเออไม่โลภมากเอาม้าที่ว่าคิดว่าออกง่ายๆ
อืม
ผมขออนุญาตใช้คำว่าเรียกว่าม้าสามก็คือม้าสามเหรียญ
ครับ
สมมติอ่ะลงทุนแม่งเลย
อืม
สองร้อยบาทลงม้าสามเต็มแม็กยี่สิบเหรียญถูกมาได้หกร้อยบาทบางคนคิดอย่างนั้น
ครับ
แต่ผมถามว่าแล้วถ้าไม่ถูกอ่ะ หมด
หมด
สะกดง่ายหอมดอ
หมด ปัจจุบันนี้ยังมีไหมไม่มีแล้วมั้งตู้ม้า
ก็โควิดอ่ะใครจะเปิด
อ๋อแต่ถ้าไม่มีโควิดก็มี
ก็มี
อืมก็บางคนหาเช้ากินค่ำเนาะรายได้ของคนเนี่ยไม่เท่ากันนะท่านผู้ชมนะบางคนสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยแต่ไอ้สองร้อย สามร้อย ห้าร้อยเนี่ยบางทีการพนันเนี่ยมันตาเดียวเองนะ
ก็ใช่ไงครับ
เกลี้ยงเลยนะ
ใช่ผมถึงบอกว่าบางคน
หาเงินมาทั้งวันนะ
บางคนคิดว่าแบบ
อืม
อยากหาเงินเพื่อหาค่าข้าวอ่ะ
ครับ
ผมผมผมเจอเยอะนะใน inbox เพจผมก็เยอะ
เออ
ต้องมีวินัย
อืม
ขออนุญาตหยาบๆนะส้นตีนนะวินัยในการพนันมันไม่มีหรอก
<laughs> วินัยในที่นี้คืออะไรเล่นถ้าได้หยุด ถ้าเสียแค่นี้พอ
ใช่
อย่างมุดพี่หนุ่มเงี้ยไม่ใช่เป็นหัวใจเป็นนักพนันนะแต่เวลาเราไปเที่ยวโรงแรมมันมีคาสิโนเราเข้าไปอย่างเงี้ยเราคิดเลยเดี๋ยวเข้าไปเล่นวะขำๆคือเรามีวินัยกับตัวเองสมมุติว่าถ้าเสีย สามพัน บาทกูเลิกพี่แม่งแทงตาเดียวเลย
สรุป
แพ้
เลิกไหม
เลิกเลิก
เออพี่หนุ่มดีเป็นผมผมไม่เลิกนะ
<laughs> ไม่ยอม
แทงเสียสามพันเหรอตาหน้าหกพันแน่สูตร
คุณ คุณใจสู้
<laughs> สูตรนี่เขาเรียกสูตร
เออนี่คือที่บอกว่าวินัยการพนันที่พูดว่าไม่มีจริงหรอกคือเรื่องนี้ถูกไหม
ใช่
เออ
มันมีจังหวะอยู่แล้วพี่หนุ่มมันเป็นจังหวะของคนหัวร้อนอยู่แล้ว
เออเออเออ อืมอืม
พี่หนุ่มอาจจะยังไม่เคยโดนกระสุน
<laughs> คืออะไร
เขาเรียกว่ากระสุน
คืออะไร
กระสุนของการพนันเนี่ย
คืออะไรฮะคืออะไรอธิบายหน่อย
ขอขออนุญาตอย่างนี้ก่อน
อืมอืม
ตัดเข้ามาในเรื่องของออนไลน์ก่อนเลยนะ
อืมอืม
ผมจะพูดอยู่เสมอว่าคำว่ากระสุนของการพนันคืออะไรเม็ดแรกที่เขายิงออกไปเนี่ย ทุกคนแม้กระทั่งผมหรือพี่หนุ่มก็ต้องได้รับคำสั่งสอนจากผู้ใหญ่มาตั้งแต่เราเป็นเด็กว่าเฮ้ยที่การพนันไม่ดีนะมึงอย่าเล่นนะหมดตัวนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกปะ
อันนี้ฝังเลยฝังอืม
ฝังเลยกระสุนเม็ดแรกที่เขายิงของการพนัน
อืม
มันจะมีอยู่สามอย่าง
อืม
ไปโดนคนสามประเภท
อืม
ประเภทแรกยิงเปรี้ยงเนี่ย เวลาเข้าไปเล่นเนี่ยผมบอกให้เว็บรู้นะเนี่ย user ใหม่มึงต้องได้
เฮ้ยเขาตั้งโปรแกรมไว้เลยเหรอ
โอ้โถ
สมมติ user ใหม่เข้าไปหนุ่มคงกระพันอ่ามาแล้วไอ้นี่แม่งไม่เคยเล่นนี่
ไปอ่า
พอ
ได้ก่อน
ตาแรกปุ๊บให้เราได้ก่อนเลย
เอาแน่นอนอยู่แล้วเล่นยังไงก็ได้ ไพ่เหี้ยๆออกมาจั่วยังเข้าเลย
อืม จริงเหรอ
อ่ะโถ
นี่คือกระสุนนัดแรก
นี่ก่อน
นี่คือประเภทแรก
นี่คือยิงยิงคนแรกก่อนเพื่อเพื่อละลายอะไรแล้วละลายพฤติกรรมคน
อ่ะ อืม
ละลายพฤติกรรมกับคำโบราณที่ว่าเล่นแม่งมีแต่เจ๊งเล่นแม่งไม่มีรวย
อืม อืม
อ่า เอาละเฮ้ยเริ่มได้เขาปล่อยคุณเลยได้แม่งไปเลยทั้งอาทิตย์ไม่กลัวด้วย
นะ นะ
อ้าวมีได้มีเสียก็จะเริ่มอ่ะพอวันที่สามก็อาจจะมีเสียบ้างแต่เล่นไปก็ไม่เสีย
อืม
ก็ได้อ้าว
อืมบวกไว้ยบวก
อ่าบวกดิอ่าถึงเวลาต่อไปคืออะไร
อืม
พอเริ่มแดกคืนทำไงอ่ะ
อืม
มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ฝัง อยู่ในสมองชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากูเคยได้
อืม
เหมือนผมถามว่าทุกวันนี้ผมจำวันที่ผมได้เยอะที่สุดในชีวิตได้ไหมผมจำได้ผมก็ได้สี่ล้านอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วทำไมผมไม่เลิกก็กูเคยได้กูต้องได้มากกว่าเดิมอีกวันอื่นกูต้องได้
อืม
เนี่ยคราวนี้เออเอาวะกูก็ต้องเล่นต่อไปเผื่อ เผื่อกูได้อีก
เพื่อเผื่อวันสี่ล้านมาอีก ใช่ไหม
ก็อย่างนั้นอ่ะ
ประมาณนั้น
เออกระเป๋าเขาโอ้โหขนาดไหนมาคลังมหาสมบัติเขาคุณมีเงินหมื่นคุณมีเงินล้าน
อืม อืม
ผมยังโดน 44 ล้านซึ่งเขามีพันล้าน
<laughs>
จะไปสู้อะไรเขา
เออ
ระยะยาวก็ตาย
ครับ
อ่านี่เปรียบเทียบกับเว็บก่อนนะกระสุนเม็ดที่สองเม็ดแรกแต่บุคคลบุคคลประเภทที่สอง
อืม อืม
หัวร้อน
หัวร้อน
คนหัวร้อนคืออะไร
คืออะไร
สมมติวันนี้ฝากปั๊บเสียสามร้อยไอ้เหี้ยเสีย สู้ใหม่
อืม
ฝากเพิ่ม
อืม
ได้คืนบ้างเสียบ้าง
อืม
ทำไปทำมาแดกแม่งหมดเลยหัวร้อนนี่ยิ่งชอบ
อืม
อ้าวก็สูตรการพนันไงเสียร้อยเล่นสองร้อยเสียสองร้อยครับถ้าเสียไปสองร้อยคราวนี้ต้องเล่นหกร้อย
อืม
เพื่อหากำไร
อืม
มันจะเอาละไปเข้าสูตร
อืม
นี่คือคนประเภทที่สองแต่ถ้าคนประเภทที่สามคือ ยิงเปี้ยงแต่เสียจริง
อืม
เออกูยอมอันนี้ก็จบละก็คือไม่ใช่ target เขาละ
อืม
target เขาก็จะเหลือแค่คนประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สอง
แล้วที่เล่ามาเนี่ยมีสามแบบผมเนี่ยน่าจะอยู่ในแบบแบบยอมนะ
อ่ะยอม
คือโดนแล้วยอม
ยอม
ยอมนะ แล้วคุณโจ้อยู่แบบไหน
เฮ้ยผมมาผมเหรอ ผมไม่มาทั้งสองแบบเลยผมทั้งสองแบบ
<laughs> หัวร้อนเหรอ <laughs> ทั้ง
ผมทั้งสองแบบเลย
ทั้งหัวร้อนและ
ก็เคยได้อ่ะ
เออเออเออ
ก็ ก็ก็เหมือนกันก็เหมือนกับ
อืม
เล่าย้อนกลับไปต่อที่ว่าหลังจากเล่นตู้ม้าแล้ว
เออ
เฮ้ยไม่เอาแล้วมาม้าสามเหรียญเด็ก
up level
ต้องเล่นใหญ่ขึ้นไปเลยแบบ เล่นหนึ่งเหรียญจ่ายสิบเหรียญ
โอ้โห
เล่นหนึ่งเหรียญจ่ายยี่สิบเหรียญ
อ๋อ อ๋อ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 
เล่นหนึ่งเหรียญจ่ายสามสิบเหรียญ
อืมอืม
แล้วก็ติดใจอะเคยถูกมาห้าร้อยตั้งแปดเหรียญ
อืม
กดมากเลยทุกตัว
อืม
ยกเว้นม้าเล็ก
ครับ
สรุปออกมาเล็กแดก แดกเหมือนเดิมก็เริ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องมีวันของกู
อ่า
ก็เป็นคนที่สู้ไม่ถอย
อืม
ก็ไปเรื่อยๆจนแบบถึงขั้นว่า
อืม
ใช้คำว่ารับนอกตู้เลยนะ
<laughs> คืออะไร
รับนอกตู้ พอผมใส่ปุ๊บเนี่ยผมกดตัวที่ผมจะแทงเสร็จแล้วใช่ป่ะ
อืม
จะเล่นม้าอะไร เล่นมาสามมาตังมานี่ไม่ต้องหยอดกูรับกินถ้าถูกเดี๋ยวกูจ่ายให้
อืม อืม
มันก็ออกไอตัวที่เขารับกินเข้ามานั่นแหละ
อืม
โดนสองเด้งไง ด้วยความที่ใจใหญ่
โดนตู้ด้วยโดนข้างนอกด้วยโอ้โห
ใช่แต่ก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเอ้ยช่างมันเพราะว่าถ้าเราได้ตรงนี้มาถือว่ากูก็ได้สองเด้งเหมือนกัน
อืม
พอเสร็จปั๊บ
อืม
จนกระทั่งอายุสิบแปดครับ
ครับ
อายุสิบแปดนี่ผมจำได้เลยคือผมกำลังนั่งเล่นตู้ม้าอยู่ที่ที่หนึ่ง
อืม สิบแปดนี่เรียนมหาลัยละ
เข้ามหาลัยแล้วครับ
อืมอืม
ปั๊บเฮียคนที่เฝ้าตู้ เขาบอก ไอ้ตีเรียกผมไอ้ตี โอ้ยมึงแทงม้าเยอะขนาดนี้เปอร์เซ็นต์ถูกแม่งยาก นี่ กาบอลชุด
ผมเคยเล่น บอลชุด
ก็นั่นไงนั่นไงเขาต่ออายุสิบแปดในชีวิตครั้งแรก อะไรวะที่อะไรคือบอลชุดยังไม่รู้เลยว่าบอลชุดคืออะไร
แหม่ เฮียนี่แนะนำดีเออ
เออ บอกเนี่ยกาขั้นต่ำสามคู่
ครับ
ถูกหมดสามคู่
อืม
คูณไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ยังไม่เข้าใจกูก็ยังงงอ่ะลองก็ได้วะเฮีย
อืม
แล้วไอ้ปัญหามันเกิดจากตรงไหนรู้ป่ะ
เออ
โอ้โหชีวิตผม
อืม
วันนั้นผมกาใบเดียวด้วย
เออ
สองร้อย ห้าคู่
ใบเดียว
สองร้อยใบเดียว
เออห้าคู่นะอย่าบอกเข้าหมด
เข้าทุกคู่
นั่นไง
ชีวิตกูบอกไม่เล่นแล้วตู้หมานี่คือทางของกูอีก
โอ้โห
เชื่อไหมวันนั้นโทรหาเพื่อนทั้งวัน
เออ
เฮ้ยมึงคิดตังค์ให้กูหน่อยดิ
อืม
นะมึงบอกมามันอะไรมั่ง อ่ะอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ออกมาได้หกพันลงทุนสองร้อย
สุดยอด
กูเก่ง เอาหลังจากนั้นโทรคราวนี้โทรหาเฮียแม่งทุกวันเลยเฮียไม่ต้องโทรมา
อืมอืมอืม
เฮียวันนี้มีบอลไหมวันนี้ไม่มีบอลชุดวันนี้ไม่มีเฮ้ยเฮียมีเมื่อไหร่เฮียโทรนะ
อืม
มาถึงเอาเลยเฮ้ยมันกาได้สูงสุดเจ็ดคู่นะเฮ้ยห้าคู่ยังเข้ามาแล้วเจ็ดคู่แม่งอีกเด็กเพิ่มอีกสอง
อืม อืม
เริ่มแดกนี่
เริ่มโดน
โดนไปเรื่อยๆเฮ้หกพันไม่เคยถูกเลยนะหลังจากถูกใบแรกเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ก็เคยมีถูกอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันโดนหารมั่งอะไรมั่งเราไม่ได้คิด
อืมอืม
จนเฮียบอกว่าเฮ้ยกูว่าอย่างนี้ไม่ดีว่ะ
อืม
เอ้าทำไมไอ้เฮีย มึงแทงบอลเต็งเลยอะไรอีกวะคือบอลเต็ง
อืม
เลือกแม่งคู่เดียว เออแล้วผมจำได้อีกด้วยนะ ว่าวันนั้นผมแทง ที่คู่เดียวเนี่ย
อะไร
ผมแทงแมนยู
เออเตะกันอะไร
เจออะไรว่าผมจำคู่ไม่ได้อาขออนุญาตเลยว่าจำคู่ไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าอยู่แมนยู
เออเออแต่ ยูแมนยู อืม
ต่อราคาครึ่งควบลูกด้วย ผมจำราคาได้ด้วยนะ
ครับ
แม่งชนะ สองศูนย์ ชีวิต ห้าพัน ครึ่งควบลูกยัง
อืม
ลบห้า
อืม
ได้เต็ม
อืม
ไอ้ยาชีวิตแทงห้าพันได้ห้าพันนี่ทางของกูเลิกเล่นบอลชุดเล่นบอลเดี่ยว
อ่า
ก็เล่นไปเล่นมาเล่นมีได้มีเสียมีเสียมีได้เล่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ครับมหาลัยนะตอนนี้มหาลัยอืม
นี่เข้ามหาลัย ยังไม่มีเว็บนะสมัยนั้นนะยังไม่มีเว็บเราก็เล่นไป ด้วยความที่ว่าฝังใจแล้วไงเห็นไหมผมบอกแล้วมาแล้วฝังใจละห้าพัน
อืมอืม อืม
เออเดี๋ยวกูก็ต้องได้บ้างเออแล้วก็เล่นน้อยๆบ้างบางทีกับพันหนึ่งห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนกระทั่ง มันเริ่มเจ๊งดิ
อืม
จนมีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำได้เลยว่า ผมอ่ะเอาเงินค่าเทอมมหาลัยเนี่ย
โอ้โห
ไปจ่ายค่าบอลนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าวก็แหมผมแทงจนได้เครดิตอ่ะ
เหรอ
อ๋อ
แล้วเอาเงินค่าเทอมไปจ่ายค่าบอลเพราะว่าเพราะว่าวันนั้นบอลโดน
จ่ายค่าบอล โดนไงแล้วทำยังไงอ่ะก็บอกแม่ไปแล้วนี่แม่เขาก็ให้ตังค์มาแล้วก็ไปจ่าย
อืม อืม อืม
แม่ก็ถามว่าใบเสร็จอ๋อยังไม่ได้
อืม
เราก็ยังไม่ได้
ครับ
เออยังไม่ออกมาเลย
อืม
ผ่านไปจะเดือน
ใบเสร็จก็ยังไม่ออก
ยังไม่มา
อืม หมาม้าถาม
คือเขาไม่ได้ถามน้องไงเขาไปถามที่มหาลัยเลยเขาไม่ถามผมแล้ว
อืม <laughs>
เขาบอกว่าลูกชายยังไม่มาจ่ายเท่านั้นแหละมาเลยอ้าวให้มึงมาจ่ายมึงเอาตังค์ไปทำอะไร
อืม
สารภาพ
สารภาพว่า
ติดพนันบอล
อืม
อ้าวมึงเอาตังค์ไปจ่ายแล้วยังไงอีกไอ้เหี้ยกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ
อืม อืม
ผมยืมเงินครูไง
หึ
ผมไปยืมเงินครูไง
คือพนันบอลที่เอาค่าเทอมไปจ่าย
อ่า
ก็ส่วนหนึ่ง
อ่า
ติดหนี้อาจารย์อีก
ใช่
อาจารย์น่ารักมากนะให้นักเรียนให้สายยืมเงินด้วย
เอ้ยเมื่อก่อนอาจารย์คนนี้เขาเป็น เป็นทำงานอยู่ธนาคาร แล้วแกก็ไปอยู่ในมหาลัยนี้พอดี
อืม อืมอืม
ผมก็รู้ว่าแกอยู่คณะอะไรไงผมก็ขึ้นไปยืมตังค์แกไง
เหรอเป็นเงินกู้ที่มีดอกอะไรด้วย
อืม ไม่มีไม่มีเขาก็ให้ยืม
ให้ ให้ด้วยใจเขาเรียกว่า
ใช่ว่าเออเขาเขาก็รู้จักกันที่บ้านผมไง
อื
อ่า
มอืมอืมอืม
หม่าม้าเขาก็เลยขึ้นไปหาอาจารย์เลย
ครับครับ
ว่าลูกชายติดเท่าไหร่ผมจำยอดได้ตอนนั้นประมาณสองหมื่นเองแหละ
ครับ อืมอืมอืม
อ่าเขาก็จ่ายให้เขามาด่าร้องไห้ทั้งน้ำตาเขาก็ร้องไห้ทั้งน้ำตาแหละมีลูกเหี้ย
ผมมาน่ารักมากนะ เหรอเหรอ
เอาก็ร้องไห้อยู่ในมหาลัยเลย
ร้องไห้ต่อหน้าอาจารย์ต่อหน้า
เออบอกว่าแม่งลูกกูเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อืมตายแล้ว
แบบลูกคนเดียวแบบทำไมลูกกูเหี้ยจังวะอะไรอย่างงี้
อืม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 
ก็เอากลับมาก็โดนพ่อสมัยก่อนเขาไม่ได้ตีนะพ่อผมไม่ตีนะถีบ
อืม ครับ ถีบเลย <laughs> แสดงว่าป๊าป๊าเข้มมอมควรนะ
<laughs> ก็ ด้วยความที่ว่าก็อย่างที่บอกครับก็ต้องพูดคำนึงว่าพ่อกับแม่ผมอ่ะเขาสร้างตัวจากคนไม่มีอะไรไง
อืม อืม อืมอืมอืม
อ่า
ครับ
สร้างตัวจากคนไม่มีอะไรเลยจนเขามีกว่าเขาจะมีลูกเนี่ยอายุสามสิบหกนะ
ครับ ครับ
ผมถามว่าทำไมมีลูกช้าเขาบอก
อืมอืมอืม
กูไม่อยากให้มึงเกิดในตอนที่กูไม่มี
โอ้โหน่ารักจังเออนะเขาคิดดี
เออ แล้วดูดิแม่งเขาบอกว่าเออถ้าเหี้ยกูมีลูกคนเดียวทำไมเหี้ยจังวะ
ไม่แล้วโทษนะ ป๊าป๊าหมาม้าเนี่ยเป็นคนไม่เล่นเลยถูกไหม
พ่อผมเนี่ย
นิดนึง
เมื่อก่อนเขาก็เป็นคนเล่น
มี อืม
เคยเล่น
อืมอืมอืม
แต่สิ่งหนึ่งในชีวิตของพ่อผมเนี่ยเขาเคยโดนปืนจ่อกระบาลด้วยนะ
ครับ อืม
เป็นเจ้ามือเนี่ยแหละ เขาบอกถ้ามึงไม่ออกตัวนี้กูจะยิงมึงเขาบอกงั้นเฮียมึงเอาตังค์ไปเลยสมัยก่อนถ้าเป็นคนโบราณเขาเรียกอั่งตีครับ
อ๋อคือหมายถึงว่าป๊าป๊าเนี่ย
เป็นเจ้ามือเลย
เป็นเจ้ามือ
อ่า
แล้วบังคับให้เจ้ามือออกตัวนี้กูจะได้กิน
อ่า อ่า
ถูกไหม
ถ้าไม่ออกเนี่ยกูยิงมึงแน่
เฮ้ยมันอย่างนั้นได้เหรอ
พ่อเออพ่อผมบอกงั้นงั้นเฮียมึงเอาตังค์ไปเลย
เออ
เออหลังจากนั้นพ่อผมไม่เล่นเลย
ก็คือป๊าป๊าเจอพูดง่ายๆเจอเอาเปรียบเจอโกงอะนะเออ
อ่าอะไรในลักษณะนั้นซึ่งสมัยก่อนคือถามว่ากฎหมายบ้านเรามันยังไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ใช่ไหมเขาก็เหมือนบ่อนวิ่งอ่ะท่านก็ขออนุญาตใช้คำนี้เขาก็ไปเล่นตามจุดนี้จุดนี้จุดนี้ไปเรื่อยๆ
เออเออ อืมอืม อืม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 
เออ
ก็แสดงว่าป๊าป๊าเนี่ยมีประสบการณ์กับการพนันอะไรมาหมดแล้ว
ใช่
มาเห็นเราไปติดการพนันนี่ก็ยิ่งเจ็บปวดถูกไหม
เออเขาบอกว่านี่กูก็สอนมึงตั้งแต่เด็กแล้วนะกูกูเห็นมึงเสียไพ่บาทเดียวมึงนั่งร้องไห้ชิบหายวายป่วงโตขึ้นทำไมมึงมาติดพนันบอล
อืม อืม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  อืมกลับมาเรื่องที่มาม้าไปเสียใจที่โรงเรียนต่ออ่าที่มหาลัยหยุด
อ่ะ อ่ะ เมา เปลี่ยนผันตัวเองจากคนเล่นไปเป็นเด็กวิ่งก็พี่หนุ่มเชื่อไหมผมทำอยู่แค่ปีกว่าผมซื้อรถได้คันหนึ่งอ่ะ
จริงว่า
ใช่
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ